มาดูวิธีผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนในแอป SCB Easy และเช็คว่าสามารถรับเงินได้จริงกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีผูกบัญชีพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนในแอป SCB Easy ของธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ถ้าท่านเลือกใช้บัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์ ผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน เพื่อรับเงินเยียวยา ในคลิปนี้นอกจากจะแนะนำวิธีผูกพร้อมเพย์แล้ว ยังมีวิธีเช็คว่าท่านได้ผูกพร้อมเพย์สำเร็จ และสามารถใช้รับเงินได้จริงค่ะ งั้นมาเริ่มผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกให้ท่านเปิดแอป SCB Easy ค่ะ ในหน้าแรกของแอปให้ท่านกดปุ่มขีดสามขีด ซึ่งจะอยู่มุมล่างขวาค่ะ ขั้นตอนที่สอง แอปจะให้ท่านใส่รหัส หก ตัวเพื่อเริ่มต้นใช้งานแอป SCB Easy ค่ะ ขั้นตอนที่สาม จะเข้ามาที่หน้าเมนูอื่นๆ ท่านจะเห็นคำว่าตั้งค่า ให้กดคำว่าตั้งค่าค่ะ ขั้นตอนที่สี่ เมื่อเข้ามาที่หน้าตั้งค่า ให้ท่านกดปุ่มจัดการ SCB พร้อมเพย์ค่ะ ซึ่งจะอยู่ในหมวดการตั้งค่าบัญชี ขั้นตอนที่ห้า จะเข้ามายังหน้าจัดการ SCB พร้อมเพย์ ในหน้านี้จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับการรับโอนพร้อมเพย์เมื่อท่านอ่านแล้ว ให้ติ๊กถูกในช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ว่าได้อ่านและยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขแล้ว แล้วกดปุ่มถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่หก ในหน้านี้เราจะมาผูกบัญชีพร้อมเพย์เข้ากับบัตรประชาชน ให้ท่านเลือกที่ช่องแรก ซึ่งจะเป็นหมายเลขบัตรประชาชนของท่าน ขั้นตอนที่เจ็ด หน้าจอจะแสดงรายละเอียดการผูกบัญชีกับบัตรประชาชน ว่าจะผูกเข้ากับบัญชีนี้นะ ส่วนด้านล่างจะเป็นฟังก์ชันเตือนเพื่อจ่าย และเตือนจ่ายบิล ทั้งสองฟังก์ชันนี้ท่านจะเปิดหรือไม่เปิดก็ได้ค่ะ อยู่ที่เราต้องการใช้หรือเปล่า ไม่มีผลกับการผูกพร้อมเพย์แต่ก่อนที่จะไปยังขั้นตอนต่อไป ให้ท่านกดในวงกลมหน้าเลขบัญชีหนึ่งครั้ง และกดปุ่มผูกบัญชีค่ะ ขั้นตอนที่แปด แอปจะให้ท่านยืนยันเบอร์มือถือที่ได้ให้ไว้กับธนาคาร โดยส่งรหัส โอ ที พี มาให้ท่านทาง เอส เอ็ม เอส ให้ท่านกดในวงกลมหน้าเบอร์มือถือ แล้วกดปุ่มถัดไปค่ะ ขั้นตอนที่เก้า ระบบจะแจ้งว่าได้ส่งรหัส โอ ที พี ไปที่ เอส เอ็ม เอส ในเบอร์มือถือของท่าน ขั้นตอนที่สิบ ให้ท่านนำรหัส โอ ที พี หก ตัวมากรอกในช่องนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด เมื่อถึงหน้านี้ระบบจะแจ้งว่าท่านได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์เข้ากับบัตรประชาชนเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นให้ท่านกดปุ่มเสร็จเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการรับเงิน อ้อยจะทดลองโอนเงินหนึ่งบาทจากบัญชีอื่น โอนด้วยหมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เข้าบัญชีที่เพิ่งจะผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชน ก็ปรากฏว่ามีเงินโอนเข้ามาด้วยวิธีการโอนพร้อมเพย์เข้ามาในบัญชีจริงๆ ดังนั้นบัญชีไทยพาณิชย์ก็พร้อมสำหรับใช้รับเงินเยียวยาแล้วค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ มีขั้นตอนไหนที่ไม่ค่อยเข้าใจหรือเปล่าคะ สามารถสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ